สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Andycraft นะคะ งานฝีมือนะคะ วันนี้นะคะแอนดี้จะมานำเสนอนะคะ การเย็บตะกร้านะในเมื่อเราทำก้นตะกร้าเสร็จแล้วเราจะเย็บนะคะ จะมาประกอบตัวตะกร้ากันนะคะ วิธีการเย็บนะคะ เราก็ เอาตัวข้างในนี้นะคะ เนี่ยสมมติว่า ตัวนี้มันไซส์ใหญ่เนาะนี่เราก็เอามาเรียงเข้าอย่างนี้นะคะ และเราก็เย็บรอบๆรอบๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเย็บก้นตะกร้าเสร็จนะคะ เราจะมาขึ้นชั้นที่1นะคะ วิธีการเย็บเราจะเย็บยังไงเนาะ ชั้นที่1นะคะ เราก็มาดูตัวลายเราก่อนเนาะว่า เราจะทำยังไงให้มันตรงกันนะคะ เราก็จับมาให้มันตรงกันก่อนนะคะ ดูอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนแถวแรกนะคะ แถวแรกนี่ก่อนที่เราจะเย็บนะคะ เราต้องดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ เห็นไหมชัดไหมคะ เนี่ย ตัวนี้มันเป็น2อันตรงนี้เนาะเราก็เอาเทปมาปิดนะคะ ให้มัน เข้ากันอย่างเงี้ยเนี่ยเย็บติดให้มันเข้ากันอย่างนี้นะคะ เพื่อมันจะได้เข้ามุมตรงก้นตะกร้าตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มุมแหลมตรงนี้นะคะ ตรงก้นตะกร้าตรงนี้นะคะ เราก็ทำทั้ง4มุมเลยนะคะ ทั้ง4มุมนะคะ4มุมนะคะ แล้ว เมื่อเราได้4มุมเสร็จนะคะ สังเกตนะคะตรงนี้นะคะทำไมได้ทำ2สายไว้ตรงนี้นะคะ เผื่อว่า ตะกร้าของเรานะคะจะได้หนาแน่นนะคะ เวลาใส่ของหนักนะคะ ใส่ของหนักนะคะ เราจะ เอาด้ายไว้ข้างในนะคะ ข้างในซ่อนข้างในนะคะ วิธีซ่อนข้างในนะคะ แล้วก็เย็บซ่อนซ่อนเข้ามาข้างในตรงนี้นะคะ นี่วิธีเย็บยังไงซ่อนสายตรงนี้นะคะ สายพลาสติกตรงนี้นะคะ เผื่อเราจะทำสายหิ้วนะคะ เราก็เย็บแล้วก็ซ่อนเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย ซ่อนเข้าอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงนะคะ ดึงเข้านะคะ ทุกชั้นนะคะ เราจะทำ เส้นพลาสติกตรงนี้นะคะ เพื่อยึดนะคะ ให้ตะกร้าเราแข็งแรงเนาะ ไอ้นี่เรา มาดูวิธีเย็บนะคะ เย็บยังไงนะคะ การเย็บนะคะ ตอนแรกนะคะ เนี่ย ส่วนได้นะคะ เย็บด้านนี้นะคะ ข้างบน แล้วก็มาลงข้างล่าง เนี่ย ลงข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็มาลงข้างล่างอย่างนี้นะคะ ลงข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะ ดึงให้แน่นนะคะ ตอนเราเย็บนะคะ เห็นไหมคะ ดึงให้แน่นนะคะ แล้วทีนี้เมื่อเรา เย็บเสร็จนะคะ จนรอบตัวตะกร้านะคะ รอบตัวตะกร้าตัวนี้นะคะ เห็นชัดไหมคะ เนี่ย เราจะขึ้นชั้นที่2นะคะ